ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำใบพัดตีนเป็ดนะครับ ตัวนี้เป็นใบพัดตีนเป็ด8แฉกนะครับผม ก็ จะมีใบกวักน้ำนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเป็น8แฉกนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับงานกวักน้ำนะครับ หรือว่าเพิ่มออกซิเจนในน้ำใช้คู่กับพวกกังหันตีน้ำ ไฟบ้านหรือโซลาร์เซลล์ก็ใช้ได้นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดให้ดูนะครับว่า ขนาดของมันจะเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ
ผม
โอเคครับเดี๋ยว
ให้ วัดยังไงครับ
วัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ จาก ปลายใบนะครับถึงประมาณตรงนี้นะครับ ให้กึ่งกลางเลย
กลาง
อันนี้เริ่มจากนี้มาถึงนี้
ตอนนี้
โอเคครับ จะอยู่ที่70เซน นะครับ ประมาณ70เซนนะครับ แล้วก็ มาดูหน้ากว้างนะครับ หน้าใบตรงนี้นะครับ
อย่างเงี้ยครับ
จะอยู่ที่8เซนนะครับ8เซน แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะมีรูนะครับ เอาไว้ใช้กับพวกแกนนะครับ หรือว่าเป็นพวกเพลานะครับ วัดดูเลยครับ
นะครับ
ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้เริ่มตรงนี้ จะอยู่ที่ 3.5 เซนนะครับ 3.5 เซนนะครับ ก็เป็น 1 2 3.5 นะครับ หรือประมาณ 1 นิ้ว 1 นิ้ว 2 หุนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะใช้น็อตนะครับ
ครับผม
ใช้น็อตเบอร์ 17 นะครับ ในการขัน ทั้งสองด้านนะครับ เอาไว้ขันยึดเข้ากับแกนนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวต้นแบบนะครับ ที่เราจะใช้กับตัว ใบพัดนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้เราก็เลือกด้านเอานะครับ ว่าเราจะใส่ให้มันกวักน้ำไปทางด้านไหนนะครับ ก็จะมีใช้คู่กับทุ่นนะครับ แล้วก็เกือกม้า แล้วก็จะมีเพลาขับตรงนี้นะครับ เพลาขับตรงนี้จะใช้เป็นเหล็กตันก็ได้นะครับ แต่ว่าในนี้ตัวอย่างจะใช้เป็น กาวาไนท์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะหมุนก็เอากวักน้ำขึ้นมานะครับ ก็สามารถเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับได้นะครับ การทำงานนะครับประมาณนี้ ส่วนราคานะครับก็จะอยู่ที่ 350 บาทต่อใบนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE แอดนะครับ @luckybox168 นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือโทร 0803333151 นะครับ หรือถ้าสอบถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม